ไม่ได้จัดฉากเลย มาหลอดความที่แบบมาหลอดมันออกห้องนะครับทุกคน มาหลอดมันออกห้อง
First blood.
แล้วมันก็ดันกับคีปเลนเดียวชนะเฉยเลย
Dragon and Slayer have appeared.
ทางนั้นที่จริงๆทีมเราอ่ะต้องแพ้เว้ย เพราะมาหลอดออกสรุปมาหลอด ออกแล้วก็
A red team tower has been destroyed.
มาหลอดชนะเฉย
A blue team tower has been destroyed. A red team tower has been destroyed. A blue team tower has been destroyed.
Slayer has been defeated.
Ultimate!
Dragon and Slayer have evolved.
A red team tower has been destroyed.
Dark Slayer has been defeated.
A blue team tower has been destroyed.
เนี่ยช็อตเนี้ย
Shut down! A blue team tower has been destroyed.
จริงๆมันควรตายนะแต่มันไม่ตายเฉย
Shut down!
งงมาก
Onslaught.
คือแบบกิ้งเต็มๆแล้วอ่ะเมื่อกี้อ่ะโคตรงง หอยลาก
Bloodbath!
นี่นะฮะมาหลอดได้ออกห้องไปแล้วนะครับแล้วมันก็ดันเลนแค่คนเดียว
Dark Slayer has been defeated.
นี่นะครับ แล้วมันดันเลนคนเดียวจนชนะจริงๆนะ
A blue team tower has been destroyed.
เดี๋ยวผมก็ไปคูณ4ให้ดูดิ
Dominating!
มันดันเลนจนชนะ
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
Double kill! Ultimate! Shut down! Double kill! A red team tower has been destroyed.
นี่นะครับมาหลอดดันคนเดียวแล้วชนะเว้ย ดูดิดูทีมนู้นดิไม่สนใจอะไรมาหลอดเลย
Shut down!
มาหลอดดันคนเดียวนะฮะไม่แคร์ สื่อด้วย
A blue team tower has been destroyed.
ไม่แคร์อะไรด้วย มาหลอดดันคนเดียว
A blue team tower has been destroyed.
ดูดิ เคลียร์คีปเว้ยไม่สนไฟเลย
Double kill!
ดูทีมนู้นดี นะโจเรียบร้อยชนะป้อมนะฮะ งงเลยเมื่อกี้